กราบสวัสดีพี่น้องชาวตำบลขวาวที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาพบกันอีกครั้งกับรายการนายกพบประชาชน ที่จะได้มาสรุปผลการดำเนินการในห้วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งก่อนอื่นนั้นสิ่งที่อยากจะขอนำเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบ และถือเป็นแนวปฏิบัติร่วมกันคือ ประกาศจากผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เรื่องห้ามเผาในที่โล่งทุกชนิดโดยเด็ดขาด ถ้าเจอจับปรับจำคุก ซึ่งมีรายละเอียดปฏิบัติดังต่อไปนี้
สาม กุมภาพันธ์นี้ จังหวัดร้อยเอ็ด คิกออฟ ผู้ว่าเคาะประตูบ้าน หยุดเผา หยุดฝุ่น เพื่อคุณที่คุณรัก ประกาศจังหวัดร้อยเอ็ด ห้ามเผาในที่โล่งทุกชนิดโดยเด็ดขาด เจอจับปรับจำคุก การเผาทุกพื้นที่ เผาทุ่งนา เผาป่า เผาริมทาง เผาในชุมชน มีความผิดตามกฎหมาย ฝ่าฝืนมีโทษหนักทั้งจำทั้งปรับ หากพบเห็นเหตุเพลิงไหม้ โปรดแจ้ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ห้า สาม หก สอง งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลขวาวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สรุปผลการดำเนินงานในห้วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภารกิจการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน นายกเทศมนตรีพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล คณะกรรมการตรวจรับงานจ้าง ร่วมลงพื้นที่ติดตามและตรวจสอบความคืบหน้า การก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ถนนสายดอนเต่าไห ทุ่งหนองฮี ทุ่งป่าจาน บ้านสะทอน เพื่อให้ถนนสายดังกล่าวได้มาตรฐานตามแบบแปลนการก่อสร้าง ประชาชนสามารถสัญจรได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น ภารกิจซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างตามหมู่บ้าน และดำเนินการติดตั้งหลอดไฟส่องสว่างในจุดเสี่ยงจุดล่อแหลม ภารกิจติดตั้งมิเตอร์น้ำประปาและแก้ไขปัญหาระบบประปาหมู่บ้าน ให้พี่น้องประชาชนมีน้ำประปาใช้อุปโภคบริโภคอย่างพอเพียง และทั่วถึงทุกหลังคาเรือน ภารกิจส่งเสริมด้านการเกษตร ลงพื้นที่ติดตามการทำงานของมอเตอร์สูบน้ำ เพื่อสนับสนุนน้ำเพื่อการเกษตรแก่พี่น้องเกษตรกรผู้ทำนาหนองบัวโค้ง ให้ได้มีน้ำทำการเกษตรอย่างพอเพียง และลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรท่าศาลา โดยให้เจ้าหน้าที่เทศบาลดำเนินการเช็คระบบไฟตู้ control ต่อตัวหนอนเครื่องสูบน้ำเพื่อการเกษตรที่สถานีสูบน้ำท่าศาลาบ้านผักกาดหญ้าตำบลนาเลิง ลงพื้นที่ดูความคืบหน้าการขุดลอกร่องระบายน้ำเพื่อการเกษตรฝั่งทิศตะวันออกวัดป่าบ้านหัน เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีคลองส่งน้ำทำเกษตรอย่างทั่วถึง นวัตกรรมสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาและต่อยอด น้ำมันฟรีจากขยะพลาสติก ฉบับผู้ใหญ่บ้านเล็กบ้านชัยบาดาล เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายศักดิ์ศรีเนืองแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลขวาว นำคณะเดินทางไปศึกษาดูงานการกลั่นน้ำมันเชื้อเพลิงจากขยะพลาสติกเหลือใช้ ที่บ้านนายสุภกรทรงศักดิ์ หรือผู้ใหญ่บ้านเล็กที่ตำบลชัยบาดาล อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เพื่อศึกษาถึงวิธีการนำขยะพลาสติกมาผ่านกระบวนการกลั่น ให้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์ ด้วยนวัตกรรมแปรสภาพขยะพลาสติกเป็นพลังงาน ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการทดสอบเครื่องกลั่นน้ำมัน โดยหวังว่าจะทำให้สามารถช่วยลดปัญหาขยะพลาสติก และปัญหาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ตำบลขวาวของเราลงได้ในระดับหนึ่ง และสุดท้ายอีกหนึ่งภารกิจความภาคภูมิใจ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม เวลา สิบนาฬิกา นายศักดิ์ศรีเนืองแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลขวาว พร้อมคณะ ได้ร่วมพิธีรับมอบรถดับเพลิงจากเมืองพัทยา มอบโดยนายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา ท่านได้มอบรถบรรทุกน้ำดับเพลิง พร้อมระบบฉีดโฟม มีปั๊มสูบน้ำแรงดันสูง พร้อมปั๊มสุญญากาศ ด้านบนติดตั้งแท่นปืนฉีดน้ำสำหรับดับเพลิงโดยเฉพาะ มีแผงควบคุมการสูบจ่ายน้ำในตำแหน่งที่เหมาะสม และสะดวกต่อการใช้งาน พร้อมอุปกรณ์ในการกู้ภัยดับเพลิงครบชุด ขนาดความจุ สี่พัน ลิตร ท้ายที่สุดนี้เทศบาลตำบลขวาวขอกราบขอบพระคุณหัวหน้าบัณฑิตนันตสุข เจ้าพนักงานป้องกันชำนาญงาน หัวหน้าสถานีเขตจอมเทียน ซึ่งท่านเป็นลูกเขยของผู้ใหญ่ประสิทธิ์ประดับพันธ์ หรือผู้ใหญ่ดำ ซึ่งท่านได้เป็นผู้ประสานงานจนภารกิจส่งมอบรถดับเพลิงสำเร็จเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารถดับเพลิงที่ได้รับบริจาคจากเมืองพัทยาในครั้งนี้ จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อทางราชการ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องชาวตำบลขวาวของเราต่อไป
ครับและนั่นคือภารกิจที่กระผมนายศักดิ์ศรีเนืองแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลขวาว พร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลทั้งสองเขต ได้มุ่งมั่นทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจปฏิบัติหน้าที่บริหาร พัฒนาทุกพื้นที่ในตำบลขวาวของเราอย่างเป็นรูปธรรม พี่น้องครับในช่วงนี้สภาพอากาศหนาวเย็น จึงขอฝากให้พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ และฝากในการระวังป้องกันการเกิดอัคคีภัย ตรวจสอบสายไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ถ้าพบว่าชำรุดต้องซ่อมทันที และปิดถังแก๊สและอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อเลิกใช้งาน หากพบเหตุเพลิงไหม้โปรดแจ้งงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏด้านล่างนี้ครับ ท้ายที่สุดนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำบลขวาวตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลประทานพรให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการสวัสดีครับ